สุดกว่านี้มีอีกไหมครับโอ้โหว่าดีครับเป็นไงบ้างครับสามตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับก็แตกมาสองแล้วก็จางไปหนึ่งครับบวกลบกันแล้วครับก็ยังได้กำไรอยู่หนึ่งครับใครที่เอาหน้าช่องไปแยกเน้นนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันหน้าช่องวัดสุดแล้วครับในครอบครัวในหมู่บ้านนะครับโอ้โหไม่อยากจะพูดถึงเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นนะครับที่วางไว้สี่ตัวแล้วก็รวมถึงชุดโครงการสามนะครับอีกสองชุดย้ำอีกทีนะครับว่าสองชุดครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ครับแตกเต็มตีนเตี่ยกันไปเลยนะครับถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะครับแนวทางที่วางไว้ในหมู่บ้านนะครับใครที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับนี่นะครับถึงบอกว่าอยากเข้ามาตามในหมู่บ้านชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่ในนะครับที่รัฐฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับหรือว่าเน้นกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายอยู่ลองอ่านดูนิดนึงครับก็เดี๋ยวเจอประตูสู่ทางเข้าหมู่บ้านของพวกเรานะครับก็ลองเปิดใจเข้ามาแล้วกันรับรองว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับและอีกอย่างนะครับสปอนเซอร์ของผมครับมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้อย่างแน่นอนครับเอาละครับเหมือนเดิมครับมีสามคู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์เหมือนเดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับชมบทวิเคราะห์บทวิจารณ์นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดงานโปรดไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างด้านเชลซีครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านเซาท์แฮมป์ตันครับเจ้าบ้านเชลซีครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งเกมแล้วก็หลุดแพ้ไปถึงสี่เกมเลยก็ฟอร์มช่วงนี้ครับถือว่าไม่ค่อยดีครับก็ยังมีหลุดมีรั่วบ้างนะครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็บุกแพ้กันทางด้านแอสตันวิลล่านะครับมาถึงสองประตูต่อหนึ่งเลยส่วนหน้าทีมเยือนนะครับอย่างด้านเซาแฮมป์ตันครับก็ฟอร์มพอๆกันเลยครับผลงานห้าเกมล่าสุดชนะแค่เกมเดียวเหมือนกันครับแล้วก็หลุดแพ้ไปถึงสี่เกมเลยนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เปิดบ้านแพ้กับไบรตันมานะครับถึงสี่ประตูต่อศูนย์เลยนะครับคู่นี้ครับให้เลือกมองไปที่เจ้าบ้านอย่างเชลซีได้เลยนะครับหลังจากที่แผ่วมาหลายนัดครับนัดนี้เขาต้องเอาแล้วครับต้องบอกก่อนเลยว่าเกมในบ้านครับเชลซีเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับแต่ว่ารับบทเป็นเกมเยือนทีไรครับก็อย่างที่บอกครับมีหลุดมีรั่วให้เห็นตามเคยนะครับแล้ววันนี้ครับต้องบอกว่าเชลซีครับจะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองครับแรงจูงใจมากกว่าครับอย่างที่บอกครับว่าเกมในบ้านพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีครับและคู่นี้ครับต้องบอกว่าเจอกันมาเกมล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็เป็นฝ่ายนักเชลซีครับบุกมาถล่มได้นะครับถึงห้าประตูต่อหนึ่งเลยและกระแพงวันนี้ครับเปิดให้เชลซีครับเป็นต่ออยู่ที่หนึ่งช่วงตัวครึ่งนะครับไหลไปที่หนึ่งลูกครึ่งกับสองนะครับถ้ามองจากกระแสเฮดเวย์ที่เจอกันมาครับผมยังเชื่อมั่นว่าเชลซีวันนี้ครับมีให้แน่หนึ่งประตูครับไปลุ้นประตูที่สองได้เลยวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่เชลซีได้เลยส่วนคู่ที่สองนะครับพามาที่โคปาเดเลียสเปนนะครับคู่ระหว่างด้านบาร์เซโลนาครับวันนี้จะพบกับด้านแอตมาดริดครับเจ้าบ้านบาร์ซ่าครับผลงานห้าเกมล่าสุดยังไม่แพ้ใครเลยครับเก็บชัยชนะไปได้ถึงห้าเกมครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็บุกไปทางด้านลาพัสมาร์นะครับมาถึงสองประตูต่อศูนย์เลยส่วนหน้าทีมเยือนนะครับอย่างด้านแอตติโกมาดริดครับผลงานห้าเกมล่าสุดชนะไปสามเกมแล้วก็เสมอไปสองเกมครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกไปชนะด้านมาเลเซียนะครับมาถึงสามประตูต่อศูนย์เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ไปที่บาร์เซโลนาได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าบอลคู่นี้ครับเจอกันทีไรเนี่ยก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาตลอดครับแต่ว่าส่วนมากครับเป็นฝั่งบาร์เซโลนาครับที่เก็บชัยไปได้นะครับเจอกันมาล่าสุดนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่นะครับก็เป็นฝั่งด้านแอตติโกมาดริดเนี่ยบุกมาชนะในบ้านในเกมลีกนะครับสองประตูต่อหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าคู่นี้ครับถ้าเปรียบเทียบเรื่องฟอร์มเนี่ยผมมองว่าสูสีครับแต่ถ้าเปรียบเทียบเรื่องขุมนักเตะและตัวผู้เล่นครับยังมองว่าบาร์เซโลนาครับวันนี้ดูเหนือกว่าครับและกระแพงวันนี้ครับเปิดให้บาร์ซ่าครับเป็นต่อแค่ครึ่งช่วงตัว ไหลลงมาปอปานะครับถ้ามองจากกระแส head to head ที่เจอกันมาครับยังเชื่อใจว่าบาร์เซโลนาวันนี้ครับน่าจะเก็บสามแต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่บาร์เซโลนาได้เลยและคู่สุดท้ายนะครับพามาที่โคปาอิตาลีครับนะครับคู่ระหว่างด้านอินเตอร์มิลานครับวันนี้เจอกับด้านลาซิโอครับเจ้าบ้านอินเตอร์ครับผลงานห้าเกมล่าสุดเก็บชัยชนะไปได้สองเกมครับแพ้ไปสองเสมอไปหนึ่งครับก็ฟอร์มช่วงนี้ถือว่าอยู่ในช่วงกลางๆครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เปิดบ้านชนะเจนัวนะครับมาหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยส่วนหน้าทีมเยือนของลาซิโอครับผลงานห้าเกมล่าสุดเก็บชัยชนะไปได้สองเกมเสมอไปสองหลุดแพ้ไปหนึ่งครับก็จ่อไปทางหน้าเสมอได้ส่วนมากครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกไปเสมอด้านเอซีวินิตมาศูนย์ประตูต่อศูนย์เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ที่เยือนอย่างลาซิโอได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเจอกันมาครับคู่นี้ครับก็จะออกไปทางหน้าเสมอได้ส่วนมากครับแต่ว่าเจอมาเกมล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับก็เป็นฝ่ายด้านอินเตอร์มิลานครับบุกมาถล่มได้นะครับถึงหกประตูต่อศูนย์เลยนะครับเพราะว่านัดนั้นครับต้องบอกว่าลาซิโอครับสู้ไม่ได้จริงๆครับแต่ว่าวันนี้ครับต้องบอกก่อนเลยว่าไปเจาะลึกกระแสภายในมาแล้วครับเรื่องขุนนักเตะและตัวผู้เล่นครับวันนี้ต้องบอกว่าพอๆครับแล้วมาตรฐานทีมเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในโซนเดียวกันครับและกำแพงวันนี้ครับเปิดให้อินเตอร์มิลานครับเป็นต่ออยู่ที่หนึ่งช่วงตัวครับผมมองว่ากระแสแบบนี้มันค่อนข้างแรงเกินไปครับบอลคู่นี้มีโอกาสที่จะออกหน้าเสมอครับและที่สำคัญนะครับอาจจะมีสไปนะครับบุกมาชนะก็เป็นได้ครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ลาซิโอได้เลยสรุปสามตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบทางด้านเชลซีลาซิโอแล้วก็บาร์เซโลนาครับจัดให้สามคู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่นะครับที่ร้านทางฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าไว้อยู่ก็ลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวในกันดูนะครับรับรองว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอทุกท่านนะครับเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ